สำหรับ BYD ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าสร้างความจี๊ดจ๊าดให้กับวงการอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนรายละเอียดของงานครั้งนี้จะเป็นอย่างไร รถในบูธจะมีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยครับ อ่า เริ่มต้นกับเจ้า Atto ทรี นะครับ ในงานเนี่ยบอกเลยว่าความจี๊ดจ๊าดของเขาก็คือในเรื่องของโปรโมชั่น ของเรื่องราคานะ เจ้า Atto ทรี เนี่ย ตอนนี้ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาโคตรยั่ว ส่วนเจ้า Sealion หก นะครับ คันนี้ที่เราเคยไปลอง test มา ก็สร้างความประทับใจได้ดีนะ ในงานมีโปรโมชั่นลดราคาหนักหน่วงอีกเช่นเคยนะครับ Seal ก็เช่นกันนะครับ Seal นี่ ราคามีการเปิดมาแล้วว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึงล้านนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ BYD เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก นี่ก็จะเป็นแบบ สามแถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ส่วนนี่ Dolphin บอกเลยว่าสุดๆครับ เจ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยราคา ลงมาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ส่วนตัว Extended ตัวนี้ผมว่ามีความน่าสนใจนะสำหรับผมเนี่ย สองร้อย แรงม้า ราคาเขาปรับเหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอง และนี่มีมิตรภาพครับล้ำหน้าโชว์ อยากออกกล้องเราให้ออกนะครับ อ๋อมีคนนี่ครับ สายรถไฟฟ้าทั้งคู่ครับตอนนี้
รู้จักรู้จักเด็กเหนือป่ะฮะ
เหนือ อ๋อเขาดอยมาจากอีกค่ายหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เป็น Sealion Five นะ ตัวนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเข้ามาแน่ๆนะครับ ส่วนตัว Shark หก เปิดราคามาแล้วล้านเจ็ดกว่า ราคาผมว่าสูงไปนะ แต่ว่าก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ลองดูนะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายในบูธเนี่ย Atto ทรี Atto ทรี ผมว่าตัวเริ่มต้นอะ ตอนนี้ที่เขามีโปรอยู่ หกเก้าเก้า เนี่ย ยั่วๆนะ ยั่วๆเลยทีเดียว นี่นะครับ บูธของ BYD ในปีนี้ผมถือว่าเป็นบูธที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลยเนี่ยรถก็มีหลากรุ่นหลายแบบ น่าจะมีครบทุกรุ่นนะครับ ที่ เอาเข้ามาโชว์ เอาเข้ามาขายนะ และที่สำคัญนอกจากบูธในฮอลล์นี้แล้ว เขายังจัดฮอลล์พิเศษนะครับ มีการโชว์รถลุยน้ำ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะ ว่าเขาจะอลังการขนาดไหนกับโปรเจกต์รถลุยน้ำของเขานะครับ นี่ซิลนะครับ เนี่ยครับ คนก็ยังให้ความสนใจอยู่มากตามสไตล์นะครับ BYD การตลาดยุคใหม่ของ BYD เนี่ยเรียกว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับวงการรถยนต์ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ทำให้รถคนสัมผัสกับรถไฟฟ้าได้มากขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากราคาที่เขา ปรับมาในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยดุเดือดตลอดนะครับ หรูหราสง่างามเนี่ยจริงๆรุ่นนี้ผมก็ชอบนะ มันดูแบบว่าตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวได้อย่างดีครับกับเจ้า Sealion หก นะ แต่ถ้ารถที่เรากำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษเนี่ยกับเจ้า Dolphin นะครับ พอราคายั่วจริงๆตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผมว่า ดึงดูดลูกค้าได้อีกเยอะแหละ ไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับ หน้าตาแบบนี้
เรียนท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าชมงานทุกท่าน
ด้านหลังเป็นไงครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ Forum Hall สี่ พบกับสินค้าไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นสายยานยนต์ ผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยียานยนต์จากประเทศจีน
ดูแบบยั่วๆนะนี่ห้องเก็บของด้านท้ายของเจ้า Dolphin นะ
และสินค้าในประเทศไทย ที่มีผู้ประกอบการมาเองพร้อมกับราคาสุดพิเศษ
ราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเองตอนนี้
ที่หาได้เฉพาะที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นนอลมอเตอร์โชว์
สำหรับในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้นนะครับเพราะ
นอกจากนี้ ยังมีรถทดสอบคุณภาพในโซน used car ที่การันตีโดยผู้ประกอบการชั้นนำของไทย
จบงานแล้วเขาก็จะเปลี่ยนโปรโมชั่นซึ่ง ราคาน่าจะปรับขึ้นแน่ๆ เอ็ม หก นะรถเจ็ดที่นั่ง
และยังมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมสนุกกับ Run Bike ซึ่งเป็นการแข่งขันลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ควรพลาด
เปิดท้ายนะครับ
รวมถึงในวันที่ สองถึงหก เมษายนนี้ที่ Forum Hall สี่ เราจะได้พบกับการบวงสรวงครั้งแรกของประเทศไทย
นี่ครับ
ของเหล่าสายมูภายในงาน The Universe
อันนี้ต้องปรับเบาะ
ที่จะรวบรวมทั้งเรื่องมงคลที่เกี่ยวกับยานยนต์และของมงคลเสริมดวง
ไปข้างหน้าก่อนนะครับเบาะแถวสองอันนี้ฟิตฟิตเราไม่เอาขึ้นดีกว่า
รวมไปถึงเช็คดวงชะตากับอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี
ปึ๊บ อ๋อ
และในครั้งนี้
ฝาท้ายแบบไฟฟ้า
อาจารย์ลักษณ์จะมาพูดคุยเรื่องมงคลที่เกี่ยวกับยานยนต์ พร้อมกับสัมผัสความเข้มขลังของพระเครื่องในระดับตำนาน
นะครับ บนเวทีก็จะเป็น รถไฮไลท์นะก็เป็นตัวเจ้าชาร์กนะครับ
มูลค่ากว่าพันล้านบาทจากต๋องสุพรรณ บอยท่าพระจันทร์ และโยรัชดา
กระบะไฮบริดนะเจ้าชาร์กซิกนะครับ
นอกจากนั้นแล้วยังมีอาร์ตทอยสายมูที่ปลุกเสกจริง โดยการรวบรวมมวลสารจากอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี
ล้านเจ็ดกว่ากว่า
เจอกันได้ที่ Forum Hall สี่ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่สี่สิบหก
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ BYD ในฮอนี้นะครับเดี๋ยวไงเราไปดูต่อกับรถลุยน้ำ
ขอบคุณค่ะ
BYD ปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์เขาจัดหนักจริงๆครับ
สำคัญที่สุดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานใหม่ ซึ่งไม่เพียงมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ในน้ำซึ่งระบบ
ดูมันเคาะมือนะไม่มีอะไรทำ ไอ้เหี้ยถอยหลังขึ้นด้วยเหนือด้วยไงโอ้โห
และนี่คือที่สุดแห่งประสบการณ์กับนวัตกรรมใหม่ที่โดดเด่นของรถยนต์ระดับล่าง ยู เอ ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสที่สุดของสมรรถนะอย่างแท้จริง สุดยอดที่สุดเลยครับกับการสาธิตโหมดการลอยตัวฉุกเฉิน Emergency Floating Mode เทคโนโลยีที่จะกำหนดนิยามใหม่ให้กับกลุ่มรถออฟโรดพลังงานใหม่จาก BYD Ladies and gentlemen, it is my greatest honor to invite Mister Vincent Kerr, General Manager of B Y D Thailand, to make a speech to all guests and members of the press here at the B Y D Lab. Please welcome!
Yeah. สวัสดีครับ Select N E V, choose B Y D。女士们、先生们。
ถ่ายไม่ได้เลยเฮีย
ไม่ได้ไม่มาไม่ได้มา
ครับของสำหรับปีนี้เองนะครับ บี วาย ดี Denza ของเรานะครับเราได้เปิดบูธนะครับมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในงานนะครับ สามพัน ตารางเมตรนะครับซึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แนะนำแบรนด์ตัว Denza ในงาน Bangkok International Motor Show นะครับเรานำรถเข้ามา สิบ รุ่นนะครับ สามสิบ คันนะครับเพราะฉะนั้นน่ะทุกๆท่านเนี่ยเชิญเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของตัว รถที่เป็นรถไฟฟ้า อี วี นะครับแล้วก็ตัว Plug-in Hybrid นะฮะหรือว่าเราเรียกว่าเป็นตัว ดี เอ็ม ไอ ของเรานะครับซึ่งไฮไลท์ของเรานะครับวันนี้เรานำรถที่ยังไม่เคยนำแสดงกับที่ไหนมาก่อนนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าเป็นตัวรถที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับตัว Seal ไฟว์ ซึ่งเป็นซีดานของเรานะครับแล้วก็ตัว ที่เป็นตัวรุ่นที่เขาทุกคนรอคอยอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตัว Atto ทู นะครับซึ่งเป็นตัว อี วี นะครับขณะเดียวกัน Denza ก็จะมีอีกสองรุ่นนะครับที่เป็นตัว เอ็น ไนน์ นะครับแล้วก็ตัว Bao ไฟว์ นะครับซึ่งจะเป็นตัว เอส ยู วี นะครับที่เป็นตัว Plug-in Hybrid อยู่เช่นกันนะครับในงานนี้นะครับพิเศษจริงๆนะครับสำหรับการที่ทาง เราได้มีการจัดเรื่องของโปรโมชั่นนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาลองนะครับรถพลังงานทางเลือกใหม่นะครับหรือ เอ็น อี วี ของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เราได้ทำมานะครับก็อยากจะเชิญชวนนะในของผู้ชมนะครับที่จะเข้ามาที่บูธ BYD และ Denza ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีรถที่ ขายแล้วนะครับของตัว BYD เนี่ยหกรุ่นด้วยกันนะครับไฮไลท์จริงๆนะครับของตัวโปรโมชั่นเองนะครับก็คือตัว Dolphin นะครับเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Atto ทรีนะครับเราเพิ่งเริ่มแนะนำนะครับ รุ่นพิเศษขึ้นมานะครับก็คือตัวรุ่นพรีเมียมนะครับราคาคราวนี้นะครับเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้น่าชมมากไม่ว่าเป็นเรื่องของตัวสองรุ่นเริ่มต้นนะครับก็ยังมีรถอีก สี่รุ่นประกอบไปด้วยตัว Denza อีกครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรายังมีจำหน่ายนะครับรุ่นรุ่นที่ขายดีที่สุดของตัว เอ็ม พี วี Luxury นะครับเมื่อเดือน มกราคมที่ผ่านมานะครับเราเป็นที่หนึ่งของทางด้านตลาด เอ็ม พี วี Luxury นะครับ ครั้งนี้นะครับ เรามีพิเศษสำหรับของผู้ที่ซื้อนะครับจะได้ตัว charger ยี่ห้อ เอ บี บี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวด้วยเช่นกันนะครับสำหรับงานนี้นอกจากเรื่องของการที่ทุกท่านมาที่บูธนะครับเรายังมีนะครับ BYD ได้มีการ เพิ่มพื้นที่นะครับสำหรับแสดงเทคโนโลยีเพิ่มเติมในฮอลล์ของทาง Impact เมืองทองธานีเพียงท่านเข้ามาที่บูธนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเรามีพื้นที่ ห้าพัน ตารางเมตรเพื่อที่จะโชว์นะครับว่าเทคโนโลยีของทาง BYD เราเองนะครับเรานำรถที่เป็นตัวอย่างว่าง ยู แปด นะครับมาลุยน้ำให้ดูว่ารถที่เป็นพลังงานของตัวรถไฟฟ้ารถพลังงานใหม่เนี่ยสามารถลุยน้ำเป็นไงบ้างภายใต้ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับก็เป็นความน่าสนใจขณะเดียวกันนะครับก็จะมีรถอีกหลายรุ่นของตัว Denza เองนะครับที่เราได้นำมาโชว์เทคโนโลยีของการที่ขับจอดนะครับอัตโนมัติต่างๆนะครับ เป็นโอกาสที่ดีครับที่วันนี้นะครับขอเชิญชวนทั้งผู้ที่สนใจและลูกค้า BYD นะครับที่เข้ามานะครับเพิ่มเติมรถที่ท่านอยากจะได้ตรงส่วนนี้ด้วย